สวัสดีค่ะ อาจารย์จุรีวรรณ จันพลานะคะ เป็นอาจารย์ประจำจากโครงการจัดตั้งสายวิชาบริหารธุรกิจและเศรษฐศาสตร์นะคะสำหรับทุนการวิจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากคณะนะคะในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยนะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยเรื่องการประเมินความต้องการจำเป็นในการฝึกอบรมทางด้านบริหารธุรกิจของผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมในกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างนะคะ ซึ่งได้แก่สี่จังหวัดที่สำคัญนะคะ ก็คือจังหวัดนครปฐม จังหวัดราชบุรี จังหวัดกาญจนบุรี และก็จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สาเหตุที่ทำการวิจัยเรื่องนี้หรือว่าเหตุผลสำคัญที่ทำเนี่ยนะคะ ก็คือว่าหนึ่งเลยเนี่ยเห็นความสำคัญของวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะ เนื่องจากวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเนี่ยเป็นวิสาหกิจที่มีความคล่องตัวในเรื่องของการปรับการดำเนินธุรกิจนะคะ แล้วก็เป็นวิสาหกิจที่รองรับแรงงานจากภาคเกษตรกรรมที่ย้ายเข้ามาทำ ทำ ทำธุรกิจเนี่ยนะคะ แล้วก็ถ้าเราลองดูรายงานสถิติตัวเลขเนี่ยเราก็จะพบว่า จี ดี พี ของวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเนี่ยจะมีสัดส่วนประมาณไม่ต่ำกว่าร้อยละสามสิบของ จี ดี พี ของประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมเนี่ยก็จะมีผลสำคัญต่อการพัฒนาในเศรษฐกิจในภูมิภาคและก็ในประเทศด้วยนะคะสำหรับอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่สนใจทำวิจัยเรื่องนี้ก็ถ้าเราดูจากรายงานการวิจัยต่างๆ หรือแม้กระทั่งจากประสบการณ์ที่เราเนี่ยได้พูดคุยกับ เอส เอ็ม อี ต่างๆมาเนี่ยก็จะพบว่าวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเนี่ยมีอัตราการสิ้นสภาพสูงมากในช่วงปีที่สองและปีที่สามของการดำเนินการนะคะนั่นหมายความว่าวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเนี่ยเมื่อดำเนินการไปได้ประมาณหนึ่งปีแล้วพอขึ้นปีที่สองและปีที่สามเนี่ยจะมีโอกาสล้มหายตายจากไปจากการดำเนินธุรกิจได้ได้ค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งก็เป็นผลกระทบในเรื่องของเศรษฐกิจในภูมิภาคด้วยเช่นกันนะคะ สาเหตุที่สามนะคะที่สนใจเนี่ยนะคะก็เป็นว่าจริงๆแล้วสถาบันการศึกษาที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะคะจริงๆก็ควรที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาศักยภาพของวิสาหกิจนะคะทั้งในรูปแบบของการฝึกอบรมระยะสั้นหรือในรูปแบบของการเป็นที่ปรึกษาในธุรกิจนะคะแต่จากผลการวิจัยเนี่ยก็พบว่า ปัจจุบันเนี่ยสถาบันการศึกษาเนี่ยมีส่วนร่วมในการพัฒนาน้อยมากนะคะนะสำหรับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยากำแพงแสนของเราเนี่ยจริงๆก็เป็นสถาบันการศึกษาที่มีการเรียนการสอนทางด้านบริหารธุรกิจนะคะก็น่าจะมีบทบาทสำคัญในการที่จะช่วยส่งเสริมศักยภาพของกลุ่มวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมในภูมิภาคนี้ด้วยเช่นกันนะคะอันนี้ก็จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้สนใจที่จะทำงานวิจัยเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ โดยวัตถุประสงค์นะคะในการทำการวิจัยครั้งนี้เนี่ยนะคะก็จะมีวัตถุประสงค์หลักอยู่ด้วยกันสามข้อนะคะข้อที่หนึ่งก็คือ อยากจะศึกษาสภาพปัญหาของกลุ่มวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมในกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างเนี่ยนะคะว่าส่วนใหญ่แล้วเขามีปัญหาในเรื่องอะไรกันนะคะ ข้อที่สองก็คืออยากจะศึกษาความต้องการจำเป็นในการฝึกอบรมนะคะ ซึ่งไอการศึกษาความต้องการจำเป็นเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นว่าวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมในภูมิภาคเนี่ยมีความต้องการฝึกอบรมในเรื่องอะไรมากที่สุดเป็นลำดับที่หนึ่ง สอง สามนะคะ โดยใช้เครื่องมือก็คือเป็นแบบสอบถามแต่มีลักษณะพิเศษที่เป็นว่าเป็นแบบสอบถามแบบตอบสนองรายคู่นะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์ข้อที่สามอยากจะศึกษารูปแบบของการฝึกอบรมที่กลุ่มวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเนี่ยต้องการ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระยะเวลาการฝึกอบรม ในเรื่องของค่าใช้จ่าย ในเรื่องของสถานที่ ในเรื่องของช่องทางการประชาสัมพันธ์นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนำสารสนเทศที่ได้จากการ ทำวิจัยทั้งสามวัตถุประสงค์เนี่ยนะคะ เอามาใช้ในการออกแบบ นะคะ หัวข้อการฝึกอบรม หรือว่าโครงการบริการวิชาการนะคะ เพื่อที่จะไปตอบสนองหรือไปพัฒนาศักยภาพของกลุ่มวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมพวกนี้ต่อไป นะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่มาที่ไปนะคะ ในส่วนของผลผลการวิจัยนะคะ ที่เราพบเลยข้อที่หนึ่งนะคะ ปัญหาของวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมในกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างของเราเนี่ยนะคะ ปัญหาอันดับแรกเลยก็คือเป็นปัญหาเรื่องของการเงิน นะคะ เป็นปัญหาเรื่องของการเงิน การที่ไม่มีเงินทุนหรือว่ามีเงินทุนไม่เพียงพอไม่สามารถเข้าถึงเงินทุนได้ ปัญหาที่สองคือปัญหาทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งอาจยังไม่มี ระบบกลไกเข้าไปมากพอนะคะ แล้วก็ปัญหาที่สามคือปัญหาในเรื่องของการตลาด นะคะ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราพบจากการวิจัยนะคะ ในส่วนของความต้องการจำเป็นในการฝึกอบรมเนี่ยนะคะ ก็มีความสอดคล้องกับปัญหาที่พบ ก็คือหัวข้อที่เขาต้องการมากที่สุดเลยอันดับแรกนะคะ ก็คือเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ทำยังไงที่ทำให้เขาเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดเตรียมเอกสารต่างๆนะคะ เพื่อขอสนับสนุนหรือขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐ หรือการจัดทำแผนธุรกิจนะคะ ถึงเราเรียกว่า business plan ในการที่จะไปขอสนับสนุนเงินทุนจากสถาบันการเงินต่างๆนะคะ อันนี้คือความต้องการจำเป็นหัวข้อแรก สำหรับหัวข้อที่สองจะเป็นเรื่องของความสามารถทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และหัวข้อที่สามก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมทางการตลาดต่างๆนะคะ เนื่องจากว่า เอส เอ็ม อี พวกนี้อาจจะยังไม่มีความรู้ทางด้านการตลาดพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ทางการตลาดที่ใช้เนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะสมสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมของตัวธุรกิจมากนักนะคะ ในส่วนของวัตถุประสงค์ข้อที่สามนะคะ ก็พบว่ารูปแบบในเรื่องของการฝึกอบรมเนี่ยในเรื่องของระยะเวลาเนี่ยต้องเป็นระยะเวลาที่สั้นพอสมควร เช่นไม่เกินสองวัน ในส่วนของค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จ่ายได้ประมาณหลักสูตรละ สามพัน บาทนะคะ ไม่เกินนี้ วันที่สะดวกที่จะเข้าอบรมมากที่สุดเป็นวันเสาร์และอาทิตย์นะคะ ในส่วนของ รูปแบบเนี่ยขอให้เป็นรูปแบบแบบบรรยายและฝึกทำหรือฝึกปฏิบัติ นะในคราวเดียวกันไปเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของช่องทางในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารเนี่ยเปิดรับช่องทางทางด้านอินเทอร์เน็ตมากที่สุดนะคะสำหรับสารสนเทศที่ได้ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะคะตอนนี้เราก็นำไปใช้ในการวางแผนจัดโครงการบริการวิชาการนะคะให้สอดคล้องกับทั้งความต้องการจำเป็นทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นกับเขาแล้วก็ทั้งรูปแบบที่เขาต้องการนะคะเพื่อเป็นโครงการบริการวิชาการของของของคณะเราต่อไปนะคะในส่วนของการเผยแพร่งานวิจัยเนี่ยนะคะก็ได้นำเสนอในการประชุมวิชาการของ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนในช่วงของงานเกษตรกำแพงแสนที่ผ่านมานะคะปีที่แล้วอะค่ะนะคะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะคะที่ได้สนับสนุนทุนการวิจัยในครั้งนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ